โอ้ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณคุณสามีค่ะ พี่เบียร์พี่เบียร์เนี่ยเขาจะเอ่อเตือนตักเตือนให้เราออกกำลังกาย
อา
หรือว่ารับประทานเราเป็นคนชอบทานของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่เบียร์เนี่ยเขาจะแบบมีแอปพลิเคชันในมือถืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบตื่นเช้ามาบางทีเขาก็จะใส่
อา
โปรแกรมออกกำลังกายไว้ให้เราอยู่แล้วเขาก็จะเตือนแล้วก็แบบ
เออ
ช่วงไหนมีเอวมีอะไรหน้าท้องอะไรที่มันแบบ
อืม
ออกมาเขาก็จะบอกว่าเออเริ่มมีหน้าท้องแล้วนะแขนอ่ะอย่าลืมวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ต้องขอบคุณสามีค่ะ
เรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวไหมคุณแม่
เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวแล้วก็รูปทั้งหมดที่ ลงใน ไอ จี นะคะ พี่เบียร์เป็นคนถ่ายก็บอกว่าเอ่อ photo by เบียร์ไทยนะคะ คือคุณสามีเพราะฉะนั้นปลอดภัยค่ะ
อาอย่างว่า
อนุมัติแล้ว
ออกออกกำลังกายนี่หนักแค่ไหนคะพี่เจี๊ยบขา
จริงๆต้องบอกว่าเจี๊ยบเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นไม่คือวันวันนี้ออกห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือทำอยู่อย่างสม่ำเสมอก็ไม่ได้แบบหูตั้งหน้าตั้งตา
อืม
บางวันถ้ามีเวลาถ้าคุณสามีอยู่บ้านก็ออกเป็นชั่วโมงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ส่วนตัวถ้าเกิดคุณสามีไม่บังคับ เราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วไหมคะ?
เอาจริงๆไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกาย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนทานอาหารคลีน แต่ว่าพี่เบียร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบบางทีเขาก็จะวีแกนอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องเหล่านี้ให้ด้วยค่ะ
เออ เออ อากินคลีนด้วย
พี่เบียร์ทานคลีน ส่วนเจี๊ยบเนี่ยก็ถ้าวันไหนอยู่ด้วยกัน
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทานเขาก็จะเตือนให้ทานผักผลไม้เพราะเขาแบบดูแลสุขภาพ แต่ว่าถ้า
อืม
อยู่กับเพื่อนฝูงก็เต็มที่ค่ะ
แสดงว่าคุณสาซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากกว่าตัวเราอีก
คือเขาไม่ได้คิดเรื่องน้ำหนักเขาคิดเรื่องสุขภาพ แล้วเขาก็เห็นว่าเรายังแบบบางทีเวลาเราเห็นตัวเองในทีวีเล่นละครก็โหยทำไมแขนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอ่ะก็ถ้าบ่นก็ต้องดูแลตัวเองเขาก็เลยแบบเหมือนช่วยแล้วเขาก็ไม่อยากให้แบบจริงๆเจี๊ยบไม่ได้อายุน้อยแล้ว
เออ
เออ
สี่สิบสี่แล้วนะคะก็เขาก็อยากให้สุขภาพดีด้วยค่ะ
เออ อา
อืม
พี่เบียร์เองก็แซ่บไม่แพ้หนุ่มๆเลย
เออพี่เบียร์หุ่น
อืม
หลายคนเขาโฟกัสพี่เบียร์เหมือนกัน
เขาแซ่บเออ ในฐานะภรรยาพี่เบียร์เห็นหุ่น
เออ เรา
ก็แซบค่ะ
สามี
ก็มันไม่อยู่ที่แซบหรอกเจี๊ยบดีใจที่เขาสุขภาพดีมากกว่าเพราะเรามีลูกชายซึ่งลูกชายก็สิบสี่แล้ว การที่พ่อแม่สุขภาพดีก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อะ ก็การสึกก็เลยจัดทริปเลย ชุดว่ายน้ำเบา ๆ คุณแม่
แต่คุณสามีที่เห็นว่าชุดต่างๆที่ถ่ายเนี่ยบางทีแบบเจี๊ยบลงอยู่
อา
สามสี่ วันนะคุณสามีให้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีนะฉันก็จะมีกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ
อ่า
ใส่ชุดนั้นชุดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็วิ่งถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็เขาเขาสองคนพ่อลูกเขาชอบถ่ายรูปให้เราด้วยค่ะ
เออ อา แล้วเรียกว่าแพ็ก แพ็กชุดว่ายน้ำไปเลยกับทริปนี้
ก็เขาก็จะเลือกให้ด้วยก่อนไปอะไรเงี้ยด้วย
เขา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 
อา
นี่ก่อนสแกนก่อนว่าชุดนี้ได้หรือไม่ได้
สแกนก่อนค่ะจริงๆเจี๊ยบไม่ได้เป็นคนที่มีหุ่นอะไรที่ที่จะเซ็กซี่อะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จะเห็นอะไรที่แบบวับแวมอยู่แล้วถึงแม้ว่าบางครั้งแบบใส่ทูพีซอย่างงี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเลยอยู่แล้วด้วยหันหน้าหันหลังคล้ายๆกันไม่ใช่
อืม
เอาจริงๆพอคนที่บ้านแบบอ่ะไฟเขียวเราก็มั่นใจส่วนหนึ่งไหมพี่เจี๊ยบ
คือจริงๆแล้วก็เอ่อ สนุกสนานเหมือนเป็นนางแบบให้กับสามีและลูกมากกว่าค่ะแล้วก็
อะฮะ รู้
แซ่บมัดใจสามีไหมคะ
แซบมาใจสามีไหมคะก็นะคะก็จริงๆเจี๊ยบเจี๊ยบทำคุณโสภิตนะก็จะมีคลิปผัวรักผัวหลง
อา
สำหรับเจี๊ยบอะเวลาเราตั้งใจทำงาน
อะฮะ
การที่เราตั้งใจดูแลครอบครัวสามีและลูกก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจเหมือนกันค่ะที่แบบนะคะมันก็อายุแบบเหมือนเราก็ไม่ได้เด็กๆกันอยู่กันมาก็นานแล้วสำหรับเจี๊ยบ
อา
อา
ก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดในในในการดูแลครอบครัวด้วยค่ะ
อา
เห็นคอมเมนต์ชื่นชมแล้วชื่นใจไหมพี่เจี๊ยบ
ค่ะเรื่อง
ฟีดแบ็กเรื่องหุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เรื่อง เรื่องฟีดแบ็กเรื่องหุ่นเนี่ยก็คนชมแบบเป็นเสียงเดียว
โหต้องกราบขอบพระคุณค่ะก็ก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์ด้วยแล้วก็เอ่อตัวเจี๊ยบเอง
อืม
อาจจะเป็นแบบมันชินกับการที่ดูแลตัวเองมาด้วยค่ะแบบสมมติว่ามีมีก้นมีแขนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็มีวิธีในการที่จะดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
จะได้จะมีโอกาสได้กลับมาเห็นพี่เจี๊ยบถ่ายแบบ แบบแนว ๆ นี้บ้างไหมคะ?
เออ
คงไม่มีแล้วค่ะคงไม่มีแล้วค่ะแม่และเด็กนะคะอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ
เออ
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้สาว ๆ วัยเดียวพี่เจี๊ยบแบบว่า เฮ้ย ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเจี๊ยบมันไม่ใช่ว่าต้องแบบมีซิกแพคหรืออะไรมันคือ
อืม
look healthy คือสุขภาพดีมากกว่าอันนั้นคือเป็นจุดมุ่งหมายมากกว่าเพราะว่าบางทีบางวันเจี๊ยบก็ปล่อยปละละเลยบางส่วนเหมือนกันแต่สำหรับเจี๊ยบการการมีสุขภาพดีมันมันมีความสุขที่สุดละค่ะ
อืม
อา
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ